ความจริงปรากฏหลังกึ่งพุทธกาลตรงกับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัญญาณกลียุค สงครามโลก ภัยพิบัติโลก เริ่มเกิดขึ้นแล้ว บทความโดยอาจารย์เดชานฤนาถ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ อะไรคือคำว่ากึ่งพุทธกาลและจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนับต่อจากนี้ จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงดับขันลงเมื่อมีพระชนพรรษาที่ แปดสิบสี่ ปี ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าทรงดับขันลงเมื่อมีพระชนพรรษากี่ปีกันแน่ และจะนับเอาอะไรมาคำนวณให้ตรงกับเวลาความจริงให้รู้ว่ากึ่งพุทธกาลนั้นจะตรงกับปีพ.ศ.ที่เท่าไหร่กัน การสนทนาธรรมบางตอนกับพระสายป่า จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าไม่เคยแยกพระสงฆ์ให้เป็นนิกายต่างๆ ไม่มีวัดบ้าน ไม่มีวัดป่า เพียงแค่สายวัดป่าจะมุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติเพื่อค้นหาหนทางหลุดพ้นด้วยตนเอง ก็เลยมาเข้าใจความจริงว่าตำราที่เขียนในเรื่องประวัติและหลักคำสอนในเรื่องพระพุทธศาสนานั้นเกือบทั้งฉบับนั้นถูกมนุษย์เขียนแต่งเติมขึ้นมากันเอง ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเขียนขึ้นมา และมีหลายรูปที่ทั้งมรณภาพไปแล้ว และที่เก็บตัวปฏิบัติธรรมอยู่เงียบๆ ก็รู้ความจริงมานานแล้วว่า พระพุทธเจ้าอยู่ในยุคของตระกูลศากยวงศ์และชมพูทวีปก็คือพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมากและประเทศไทยก็คือจุดศูนย์กลางการออกเผยแพร่พระธรรมของพระพุทธเจ้า และในยุคสมัยนั้นอินเดียก็คือพื้นที่การกำเนิดขึ้นของแหล่งสถานศึกษาพระเวทจำนวนมากที่มีพวกพราหมณ์ฮินดูที่ส่วนใหญ่เป็นชาวอารยันเป็นผู้สอนในศิลปะวิชาต่างๆ ถ้าจะให้ฟันธงว่าพระพุทธโคดมทรงถือกำเนิดขึ้นในอดีตที่เคยเป็นพื้นที่ของประเทศไทยในปัจจุบันก็ไม่น่าตกใจอะไร แต่ที่น่าตกใจกว่าก็คือการเสด็จนิพพานของพระพุทธเจ้า ถ้าเป็นไปตามโหราศาสตร์ของพราหมณ์ฮินดูก็ไม่ใช่อายุ แปดสิบสี่ ปีที่ทรงเสด็จดับขันธ์ แต่จะกลายเป็นว่าพระพุทธโคดมทรงมีอายุที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปี ก่อนที่พระองค์จะเสด็จเข้าสู่พระนิพพานส่วนอายุ แปดสิบสี่ ปีในตำรานั้นน่าจะถูกมนุษย์เขียนขึ้นมาเอง และกลายเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกที่ทรงเสด็จเข้าสู่พระนิพพานเร็วที่สุดเหมือนเดอะแมทริกซ์ เพราะหากย้อนไปดูประวัติของพระพุทธเจ้าในทุกๆพระองค์จะต้องใช้เวลาอย่างน้อยถึง เก้าหมื่น ปีถึงจะสามารถเสด็จเข้าสู่พระนิพพานได้ การเข้าสู่พระนิพพานไม่ได้หมายความว่าจะต้องทรงเสด็จดับขันธ์ลงหรือต้องตายลงเพราะการเป็นพระอรหันต์ที่ดับกิเลสลงได้หมดนั้นก็ยังใช้ชีวิตตามปกติทั่วไป แต่ประเด็นคือหาก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปีการเข้าสู่พระนิพพานของพระพุทธโคดมตามหลักโหราศาสตร์พราหมณ์ฮินดูก็ต้องหมายความว่าการเข้ากึ่งพุทธกาลของการถือกำเนิดขึ้นของพระศาสนาก็จะตรงกับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พอดิบพอดี นั่นก็หมายความว่านับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปหายนะจะเกิดขึ้นทั่วโลกและจะมีการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยที่จะต้องสูญเสียสิ่งที่สำคัญไปถึงสามอย่างแม้ว่าพระเกจิผู้เข้าสู่นิพพานทั้งหมดจะล่วงรู้มานานแล้วแต่ก็ไม่สามารถพูดได้เพราะทุกอย่างเป็นไปตามวาระกรรมของอนันตรมรรคที่มีหนึ่งส่วนได้หลุดออกและแตกสลายลงไปแม้แต่ตัวของผมเองท่านก็ไม่ยอมบอกให้รู้แต่ให้ใช้สติปัญญาญาณเข้าไปรู้ความจริงเอาเอง รู้อย่างเดียวที่สามารถบอกกับเราได้ว่าหายนะในกึ่งพุทธกาลจะกินเวลาไปถึง หกสิบเจ็ด ปีก่อนที่พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าคือพระศรีอริยเจ้าจะเสด็จลงมาเป็นพระศาสดาองค์ต่อไป เมื่ออายุไข ของพระพุทธศาสนาเดินทางมาครบที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปี ทำไมมันถึงได้ยาวนานมากจนเกินไป ในช่วงการเกิดหายนะขึ้นในกึ่งกลางของพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้มีแค่มนุษย์บนโลกเท่านั้นที่คิดแบบนี้แม้แต่สมาพันธ์กาแล็กซี่ยังต้องรีบเร่งให้กาลเวลาของโลกนี้หมุนเร็วเพิ่มมากขึ้นก็ไม่ต้องแปลกใจไปว่านับจากนี้ไปเวลาบนโลกจะเดินเร็วมากแค่แวบเดียวหนึ่งวันจะเหมือนแค่หนึ่งชั่วโมงยังไม่ทันทำอะไรเลยก็หมดเวลาและมืดค่ำลงแล้วและจะเป็นอยู่แบบนี้และถี่เร่งมากขึ้น จนมนุษย์เผลอหลับไปเพียงแวบเดียวตื่นมาก็เที่ยงวันแล้วเรื่องการเมืองของประเทศไทยของเราก็ไม่ต้องไปแปลกใจอะไรไปเพราะทักษิณคือตัวเลือกของอนันตรมรรคกรรมและในทั่วโลกก็จะมีคนใดคนหนึ่งที่จะต้องเป็นอนันตรมรรคกรรมเกิดขึ้นในประเทศนั้นๆพร้อมกันและผู้ที่คิดจะปราบทักษิณให้ลงได้นั้นแทบไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยเพราะเป็นดวงของมหาจักรพรรดิตามหลักโหราศาสตร์ของพราหมณ์ฮินดู เป็นดวงชะตากรรมเหมือนในยุคของฮิตเลอร์ที่จะต้องเกิดมาเพื่อทำลายล้างทุกอย่างแม้แต่ลูกสาวของทักษิณยังกล้าด่าในวันและตระกูลอยู่บำรุงได้แบบสบายๆเมื่อไร้ค่าไร้ประโยชน์และประเด็นต่อมาที่น่ากลัวที่สุดก็คือขบวนการคบคิดการบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ลงที่จะทวีคูณรุนแรงมากขึ้นที่มีทั้งพวกกลุ่มทุนนักการเมืองและพวกองค์กรอิสระครูบาอาจารย์นักวิชาการสื่อสารมวลชนและผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นยุคที่ข้าราชการและคนดีเริ่มอ่อนกำลังลงแม้จะมีความพยายามที่จะคิดโค่นทักษิณลงแต่ก็เหมือนพากันบินเข้ากองไฟกันหมด ผมก็เพียรพยายามเสนอแนะวิธีแก้เกมของทักษิณอยู่หลายครั้งและชี้แนะวิธีแก้ไขหาทางออกให้แต่ก็ไม่สามารถต้านทานพลังแห่งอนันตรมรรคกรรมนี้ได้ผู้คนจะเข้าสู่ยุคหูหนวกตาบอดกันหมดแต่จะเต็มไปด้วยพวกอวดดีอวดรู้ใช้วาทกรรมและกำลังเข้าห้ามหันกันเอง ตอนนี้รู้เพียงว่าสัญญาณที่รุนแรงมากที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ก็คือสงครามโลกภัยพิบัติโลกเชื้อโรคระบาดหนักและรุนแรงมากจากสมาพันธ์กาแล็กซี่ที่ไปทำให้แกนโลกหมุนรอบตัวเองเร็วขึ้นเพื่อให้เกิดเหตุการณ์กลียุคของโลกให้เกิดเร็วขึ้นเพื่อที่จะเร่งกาลเวลาให้พระศรีอานให้ทรงเสด็จลงมาเร็วขึ้นแสดงว่าขนาดแม้แต่สมาพันธ์กาแล็กซี่ยังเอือมระอากับจิตใจต่ำช้าของพวกมนุษย์บนโลกใบนี้ที่นับวันจะมีแต่ความทวีความรุนแรงของจิตใจที่ต่ำช้าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองคนดีๆบนโลกนี้แทบจะต้องเอากล้องส่องขยายมองหากันเลยทีเดียว บทความโดยอาจารย์เดชานฤนาถ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ